สวัสดีครับเชลเกมเมอร์พบกับผมอีกครั้งครับเดมกอนนะครับ วันนี้ผมจะมาโชว์ฉากเปิดของเกม Phantasy Star Online สอง นะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับ ตอนนี้ที่ผมอ่านนี่เพลงให้เปิดเซิร์ฟ จะเริ่ม closed beta วันที่สี่นี้นะครับ เรามาดูฉากกันเลยดีกว่าครับ ภาพแม่งสวยล้ำเกิน โดดลงไปแล้ว ไม่โผล่ไหนวะ นี่ครับมีนี่ผมรู้นี่คร่าวๆนี่มีมาสี่อาชีพนะครับ เป็นดาบนะครับเคยเจอเอกเราตรงนี้เป็นดาบนะครับที่วิ่งนะครับ เป็นดาบครับ แล้วก็จะมีเหมือนว่าจะเป็นข้างๆจะเป็นเหมือนจะเป็นไอตัวเป็นสายเวทนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้มัน ซึ่งตรงนี้นะครับเลือกสายสามารถเลือกเพศด้วยนะครับ ส่วนนี้เห็นหุ่นนะครับ เป็นสายปืนนะครับเล่นปืนล้วนๆนะครับ ลักษณะการเล่นคล้ายๆมอนฮันเตอร์นะครับถ้าคนเคยได้จาก พี พี นะครับ นี่ครับนี่เหมือนจะเป็นสายไม้ลายเชือกดึงอะไรไม่รู้คู่ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่ก็สายเวท แล้วก็สายปืนครับนี่ครับไม่มี super robot ชัดๆสงครามเอเลี่ยนแน่ๆครับ อ๋อโดดลงไปแล้วอ๋อไม่ได้โดดลง อ๋อ ฉากเปิดมันสวยจริงๆ ตบมือ <laughs> นะครับนี่เป็นฉากเปิดก่อนเข้าเกมครับเพื่อเริ่มเกมนะครับ เดี๋ยวเราเข้าสู่นะครับเริ่มเล่นนะครับ นี่การกระสกมีการสมัคร ไอ พี ไอ ดี นะครับดูแคสนะครับออกจากเกมแล้วก็ล็อกอินนะครับที่เห็นนะครับอ่านี่ล็อกอินนะครับมีที่เราสองแบบก็คือล็อกอินเฟซกับล็อกอินปกตินะครับ อ่า ตอนนี้เป็นการเลือกเซิร์ฟนะครับรอสักครู่นะครับมันจะโหลดนานหน่อยเซิร์ฟที่นี่เขาเรียกว่าเป็น ship นะครับเป็นเรือ รอสักครู่ครับ เขาสำหรับการเล่นมอนฮันนะครับจะเป็นว่าต้องแลนสองเครื่องที่อยู่ใกล้ๆกันถึงเล่นได้นะครับนี่จะมันไม่ใช่นะครับนี่ on ทั่วโลกอันนี้เซิร์ฟเวอร์ไทย closed beta นะครับศุกร์หน้าครับวันที่สี่เมษายนนะครับ ใครยังไม่ไปขอรีบไปขอนะครับ beta key นะครับจะได้เห็นนะครับจะมี Y Win นะครับ Blue Steam นะครับแล้วก็ Green Black Green Blast นั่นไงนะครับ ถ้าเรากดเริ่มเกมครั้งแรกนะครับมันจะโอนไปที่ Y Win นะครับแต่ต้องแต่นี่เราเล่นไม่ได้ครับมันจะว่าเซิร์ฟทั้งสองเซิร์ฟทั้งสามเซิร์ฟจะปิดปรับปรุงอยู่นะครับ อ่าเราจะรอ closed beta นะครับเอาละครับวันนี้ผมก็รีวิวให้ดูประมาณแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ